นี่นะครับก็ระหว่างทางนะครับมา เราก็แวะดูนะครับ ก็มีกาแฟเป็นทิวเลยนะครับ กาแฟโอ้โหกาแฟป่านะฮะ ที่แม่หางนี่กาแฟอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เป็นอาราบิก้านะฮะดกมากเลย นะครับต้นกาแฟเลยนะครับ นี่มากับรถพ่อหลวงเนาะก็มาดูกาแฟด้วย อากาศดีมากครับ อุดมสมบูรณ์กาแฟตรงนี้ก็จะถูก จะจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ก็จำหน่ายผ่านโครงการต่างๆนะครับ ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมาพัฒนาให้เป็น product ของแม่หางเอง นะครับ เป็น product ของแม่หางเลย เป็นกาแฟป่าของแม่หางเลยนะครับ จะได้ มีกำไรในส่วนที่เป็นมูลค่าเพิ่ม จากการแค่ขายตัวเมล็ดกาแฟนะครับ แต่คั่วขายเป็นแบรนด์ของตัวเอง แล้วก็ส่งไปด้วยระบบอีคอมเมิร์ซนะครับ อันนี้ก็อาจจะ หาแนวทางพัฒนา นะครับ ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ ร่วมกับศูนย์ AAC หรือว่าเครือข่ายของ Zero Kilometer เนี่ยก็มาสามารถมาดูได้ นะครับโอ้นี่ดกมากครับอุดมสมบูรณ์มากกาแฟนะครับ ที่นี่ปลูกกันนะชาวบ้าน นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีการส่งให้กับคนกลางนะครับ ไปจำหน่ายต่อ ในกิโลละ130 บาท ซึ่งตากแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้คั่ว แต่ถ้าชาวบ้านสามารถคั่วและทำเองแปรรูปเองใส่ซองแพ็กเกจของตัวเองปุ๊บเนี่ยจะเพิ่มมูลค่าได้มหาศาลเลยเพราะเป็นกาแฟออร์แกนิก นะครับในพื้นที่ที่ เป็นแหล่งกำเนิดจริงๆ และใช้ระบบอีคอมเมิร์ซโดยไม่ผ่านคนกลางนะครับ เพื่อจะเข้าไปสู่ผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับ โอ้นะครับอันนี้ ดูเมล็ดนะเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนนะเมล็ดนะฮะ นี่ครับโอ้โหเมล็ดเนี่ย นะครับผม ชัดเจนเนาะ ถ้าเราสนับสนุนให้เกิดการทำแปรรูปเป็นแบรนด์ของแม่หางเองนะครับ ก็จะ
เนี่ยอาจารย์ลูกพับ
ช่วยได้เยอะ
ไม่ได้ขายเลย
นะอ๋ออันนี้อะไรครับเนี่ย
ลูกพับ
อ๋อลูกพลับด้วย โอ้ฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นกาแฟฝั่งนี้ลูกพลับ โอ้ เห็นแล้วโอ้รวมสอง ลูกพลับนะฮะอันนี้มีลูกพลับด้วย นี่ลูกพลับเลยนะครับ ที่นี่อุดมสมบูรณ์จริงครับลูกพลับดกมากเลยนะฮะ นี่ผมถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ดกมากเลยนะฮะลูกพลับเกลื่อนเลย นี่ครับ ลูกพลับทั้งนั้นเลย โอ้ กลิ่นหอมด้วยนะครับนี่ลูกพลับ นะครับ ผมจะพามาดูก่อนนะครับผมโอเคมีโอกาสเดี๋ยวก็จะชวนคณะ ที่สนใจเข้ามาดูนะครับเพื่อมาช่วย ออกแบบผลิตภัณฑ์กันครับ